สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับเกมที่เราคิดถึงกันนะครับผมคิดถึงเกมนี้มากๆเลยนะครับแล้วเราก็อยากจะมาเล่นนะครับเดี๋ยวลองดูดิว่าเราจะลองเล่นยังไงให้มันสนุกนะครับเดี๋ยวลองดูกันเลยไป เริ่มกันเลย โอเค บ่นที่อะไรของมึงวะ ฮะ กูจะเล่นแล้ว ลองดูกันเลยครับต้นไม้ดอกไม้ หนามมีอะไรอีกไหมเนี่ยได้อะไรอีกไหมเอาไอ้นี่มาก่อนเลยครับตัวนี้เอาออกไปได้ป่ะออกไปไม่ได้ครับน่ารำคาญว่ะ เอาประมาณนี้แหละ เรียบร้อย ลองดูเลยครับ เห็นหรือยัง ออกมาอย่างดีเลยครับออกมาดีมากเลย เฮ้ยใส่ผิดใส่ผิดไว้เฮ้ยใส่ผิด ลืมไปลืมไปผมใส่ผิด ทำไมมันชอบออกมาทางนี้ตลอดเลยวะ เฮ้ยเสียดายของไอสัตว์ผมพูดไม่ทันขาดคำเสียดายของจริงๆด้วยเห็นไหม เอ้าออกไป เห็นหรือยังเนี่ยเฮ้ย มาทางนี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีทางอื่นหรือไงวะเนี่ยทางอื่นก็มาเยอะแยะเห็นยัง แม่งเอ้ย ใส่แม่งเลย กลัวทำไมวะใส่แม่งเลย ใส่เลยครับเนี่ยเนี่ย อุ้ยออกมาเยอะเลยครับ ออกมาไม่จบไม่สิ้นครับแบบนี้ เริ่มจะรู้สึกมันมากขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ เฮ้ยเริ่มรู้สึกมันมากขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วดอกไม้น้ำแข็งมา มาเลย รู้สึกมันว่ะ หน้ามันหน้ามันเว้ยเฮ้ย เอาเอาน้ำไป ทันหรือเปล่า เคลื่องไปยิงไปเคลื่องไปยิงไป รู้สึกว่าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับแบบนี้ เท่านี้ก็สนุกแล้วครับแบบนี้ รู้สึกว่าใส่ผิดว่ะ ใส่ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแบบนี้ เอาแล้วไง เอาแล้ว เฮ้ยแย่ว่ะแย่มากเลยครับแย่มากเลย สนุกหรือเปล่าวะแบบนี้ เก็บเก็บไม่ทันเลยครับแบบนี้โอ้ยเก็บไม่ทันเลยครับ ผมรู้สึกว่าเก็บไม่ทันเลย เอาเอาน้ำไป เพิ่มความสนุกกับมึง เป็นไงซอมบี้สนุกไหมฮะ โคตรสนุกเลยครับแบบนี้ ยังไงเนี่ย สนุกมากเกินไปแล้ว เก็บไม่ทันเลยครับแบบนี้ เก็บไม่ทันเลยครับเก็บไม่ทันเลย ผมไม่รู้ว่าเก็บทันหรือเปล่านะ เอานี้ออกมาก่อนครับเรามาเอานี้เสริมเข้าไปเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยเก็บเหรียญดิ เหรียญนี่เก็บไม่ทันนะครับ อะไรของมันเนี่ย เอาหนามไปอีก รู้สึกว่าดอกทานตะวันนี่จะออกมาเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าสนุกด้วยนะครับ เอาแล้วไง ดอกทานตะวันจะได้เปรียบตอนกลางคืนด้วยนี่หว่า เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตายตายแน่ๆเลย เฮ้ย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 ระวังหน่อยเว้ยเฮ้ย เอ้า ชนะเฉยเลย <laughs> ชนะเฉยเลยครับ โอเคโอเคลองเล่นต่อครับจะสนุกแค่ไหนกันลองดูกันเลยครับดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ตัวนี้อีกครับแล้วก็อันนี้เอาข้าวโพดด้วยครับประมาณนี้แหละ ดอกไม้มาก่อนเลยครับดอกไม้มาก่อนเลย ปึ๊บเห็นหรือยัง ใครออกมาก่อน ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาข้าวโพดไปแดกก่อนไป ข้าวโพดข้าวโพดแดกแล้วครับตอนนี้ อะไรเนี่ย เอาดิ อ้าวสองต่อเลยอ่ะสองต่อเลยเอาไงล่ะ เดี๋ยวแม่งก็ปลาเนยอ่ะมันปลาสุ่มครับข้าวโพด ผมจำได้ยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ก่อนน่าจะฮิตมากเลยครับ อย่างฮิตอ่ะแต่ก่อนน่ะ <laughs> อ้าวอีกดอกหนึ่ง ไม่รู้ดิ น่าสนุกเหมือนกัน ก็เลยให้อีกดอกหนึ่งครับ ยังไงยังไง กำลังจะมีดอกไม้เพิ่มมากขึ้นครับตอนนี้ เพิ่มแล้วครับ เรียบร้อยเลยดอกไม้ ดอกไม้เพิ่มมากขึ้น เอาแล้วไง ไม่รู้ดิ เอาตรงนี้เลยกัน นะครับน่าจะสนุก เฮ้ยแตงโมมาแล้วครับแตงโมมาแล้ว อ้าว ผิดเลยผมใส่ผิดนี่หว่าแตงโม แตงโมผมใส่ผิดครับ แตงโมผมใส่ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โอกาสเดี๋ยวให้อภัยกันแล้วกัน ไหนลองดูดิ ได้เปล่าวะ เรียบร้อย เอาแตงโมใส่เลยครับเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ฮะโดนแตงโมฟาดหน้าไป รู้สึกดีไหม เอาไงล่ะ ฮะโอ้ยโอ้ยเก็บเหรียญไม่ทันเว้ยให้เก็บเหรียญไม่ทัน เก็บเหรียญไม่ทันครับ แย่ว่ะ ผมก็เล่นแบบปกตินะครับ Plants Zombies นะครับเล่นแบบปกติ ไม่มีอะไรมาก แค่เล่นธรรมดาเหมือนกับคนอื่นทั่วไปนะครับไม่มีอะไรหรอก เชื่ออะไรวะเนี่ยทำไมออกมาเรื่อยๆวะ อะไรเนี่ย เอาแตงโมไปอีกหนึ่งต่อ เอาอีกต่อหนึ่ง รู้สึกว่า ดอกทานตะวันนี่จะออกมาไม่หยุดเลยครับ รู้สึกว่าเมาส์ของผมเนี่ยคลิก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 ไปเลยนะครับ มันก็น่าสนุกเหมือนกันนะครับ สนุกมากๆเลยล่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ อะไรวะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาแม่งเอ้ย สนุกเกินไปใหญ่แล้วนะ มันสนุกมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวดิ อ้าวจบแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้เก็บอะไรเลย คราวนี้เอาอะไรต่อวะแตงโมเหมือนเดิมครับดอกไม้ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่มีปัญหาครับ ใส่เหมือนเดิมเลยดอกไม้นะครับ เอาดิ มาเลย อีกดอกหนึ่งครับอีกดอกหนึ่ง เอากระบองเพชรไปก่อนเลย นะครับกระบองเพชรไปก่อนเลย มาเหรอฮะซอมบี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อันตรายวะ เฮ้ยออกมาพร้อมกันเลยเหรอเนี่ยอย่างนี้ก็สนุกอะดิ อ้าวสนุกอะดิ ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ย เอาแตงโมไปแดกก่อนไป มาดิ แตงโมเปล่า ฮะ เอาแตงโมไหม มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยระวังหน่อยเว้ยเฮ้ย ระวังหน่อยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำนะเดี๋ยวซ้ำนะ ซ้ำแตงโมอีกดอกหนึ่งครับซ้ำแตงโมอีกครับ เอาแล้วไงมาดิ ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะผมเล่น <laughs> ผมรู้สึกว่าเฉยๆครับ เอาไงเอาไงเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นผมเก็บไม่ทันผมเก็บไม่ทัน ใส่ไปดิใส่ไปเลย กลัวเหี้ยอะไรล่ะ ฮะกลัวเหี้ยอะไร เอาดิ เอาดิใส่ดิกลัวไม่ทันครับกลัวไม่ทัน <laughs> เอาดิ เอาดิ มาเลย แป๊บเดียวนี่ขึ้นเป็นพันแล้วครับ ไม่รู้ว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ เก็บไม่ทันเลย เอาเอาไป เพิ่มกำลังอีกครับเพิ่มกำลังอีก ซอมบี้ก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ย ทำไมมันออกมาเรื่อยๆวะ แม่ อยากจะให้เกมจบไวเหรอวะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกำลังสนุกอยู่เลย เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อน เอาเอาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวใส่มั่วแม่งเลย ถ้าออกมาอย่างนี้นะ นี่เท่ากับพันหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยครับ ใส่มาเท่าไหร่ก็ออกมาเรื่อยๆครับตอนนี้ อ้าวเอาไปดิเอาไปแดกเลย เอาไปแดกสิครับเอาไปแดกเลยดิครับ อ้าว กูจะแดกสักหน่อยแม่งเอ้ย รู้สึกว่ากูยังไม่อิ่มว่ะ ขอตานี้ตาสุดท้ายแล้วพอเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยกับการเก็บ <laughs> เหนื่อยกับการเก็บดอกทานตะวันครับทั้งเหนื่อยแล้วก็น่าเบื่อ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกเอานี้เลยด้วยกันได้อะไรอ่ะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อนเลย หนึ่งดอกสองดอก มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ เอาดิ มาเรื่อยๆครับ เอาดิ แบบนี้ผมวางมั่วๆเลย มาดิ สุ่มสุ่มหน่อยสุ่มหน่อยครับมาสุ่มสุ่ม สุ่มแม่งเลย เอาดิสุ่มแม่งเลย แบบนี้ก็สนุกเลยดิ ฮะแบบนี้ก็สนุกเลยดิ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะแบบนี้ก็สนุกเลยดิ เฮ้ย อ้าว กูหยิบผิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย แบบนี้กูหยิบผิดอ่ะดิอ้าว ยังไงเนี่ย อะไรของมันวะ เฮ้ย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  อันตรายเว้ยเฮ้ย เอาเอาข้าวโพดไปอีกไป จะได้สุ่มๆไปเลย ผมชอบอยู่แล้วสุ่มให้กับซอมบี้อ่ะซอมบี้ชอบสุ่มใช่ไหม สุ่มให้มันสนุกไปเลยอ่ะครับ สุ่มให้สนุกไปเลยครับแบบนี้ เอาดิเข้ามาเลย สุ่มสุ่มสุ่มเรื่อยๆครับ อ่ายังมีเวลาอยู่ แต่ผมนี่ไม่มีเวลาครับ <laughs> มาดิ สุ่มหรือเปล่า เอาไงเนี่ย เฮ้ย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  ยังไงดีวะ รู้สึกว่าจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับตอนนี้ ใส่ข้าวโพดไปอีกครับข้าวโพดสุ่มแม่งเลยครับตอนนี้ ข้าวโพดแล้วก็กระหล่ำปี ใส่กระหล่ำปีด้วยครับสลับกันไปเลยแบบนี้ครับ สลับกันไปแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย น่าสนุกดีครับ ทั้งข้าวโพดทั้งกระหล่ำปีนะครับซ้อนสองซ้อนสามไปเลยเห็นหรือยัง เอ้ยเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเว้ย มันจะออกมาทำไมนักหนาวะ เอาดิ มาเลย เนี่ยเส้นชัยของมึงเนี่ย เอาดิ เดี๋ยวจัดสุ่มเลยแม่ง สุ่มเลยครับสุ่มเลย เอาดิ มาเลย สุ่มครับสุ่มครับ สุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวสองต่อเลยครับ เพิ่มไปเพิ่มระดับง่ายหรือระดับระดับยากก็ไม่รู้ครับ <laughs> ใส่เลยใส่เลย อ่าอะไรเนี่ย เอาดิ ใส่แม่งเลย สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เก็บเรื่อยๆครับ แม่เก็บอย่างมันมือเลยครับตอนนี้ อะไรเนี่ย แม่เกมในตำนานด้วยเรียบร้อย เฮ้ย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  ไม่ตลกนะเว้ยอะไรเนี่ยกิจกรรมอะไรอีกวะ พอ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  เชี่ยอะไรเนี่ย แป๊บนึงครับ ผมเป็นคนใจเย็นๆอยู่แล้ว ใจร้อนก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ย ออกมาดิออกมาดิ มาดิ อะไรอะไรมึง ฮะ ยังไงยังไง สองต่อเลยครับสองเด้งเลยครับ มาดิ ผมชอบอยู่แล้ว เอาดิ น่าสนุกจะตาย <laughs> เอาไหมล่ะ อ้าวกระโดดข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้ ทำไงอ่ะทำไมอ่ะ สะสมสีแดงดีกว่าครับผมเป็นคนที่ชอบสะสมนิดหน่อยนะครับ มันสนุกชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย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 เย็นๆเว้ยเฮ้ย มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาดิ เฮ้ย ไอตัวถังไอตัวถัง อันตรายเนี่ย มาดิ มาเรื่อยๆครับแต่โดนอย่างต่อเนื่อง นะครับโดนอย่างต่อเนื่องแน่นอน นะครับ มาดิ เอาเปล่าเอาเปล่า เอาดิ มันไม่สนุกเลยสักนิด <laughs> เอาเปล่าล่ะ มาดิ เก็บเหรียญเก็บเหรียญครับ เหรียญนี่มีประโยชน์ครับ ข้ามเลยข้ามเลย อะไรอะ ตลกไหมล่ะ ฮะกูไม่ได้ตลกกับมึงนะเว้ย โอ้ยให้ตายดิกูลืมตัวข้างหน้าไปได้ยังไงวะเนี่ยอะไร ฮะ ขี้โมโหว่ะ โอ้ยตัวด้านหลังตัวด้านหลังมาครับ เอาแล้วไงล่ะ สีแดงเริ่มจะมาดีมากขึ้นแล้วครับตอนนี้ เอาดิเฮ้ยใส่ผิดใส่ผิดไว้เฮ้ย กูใส่ผิดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่าล่ะ ฮะ ไม่อยากใช้นะสีแดงอ่ะเปลืองว่ะ <laughs> เปลืองชิบหายเลยแม่ง ก็คนมันคิดถึงเกมเก่าๆอ่ะ <laughs> เอาไงอ่ะคนมันคิดถึงเกมเก่าๆอ่ะทำไมอ่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะ แม่งเอ้ย อะไรวะ ฮะ อยากตายก็ไม่บอก อะไร ฮะ เอาดิ มาดิมาเลย จะมาเรื่อยๆครับจะมาเรื่อยๆ เอาดิ เรียบร้อย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเว้ย ใจเย็นใจเย็น มาดิ มาเลย อ่า ลูกนี้ใครโดนก็โอเคครับ เฮ้ยได้ช็อกโกแลตฟรีไว้เฮ้ย ยังไงยังไงหายังไง เปลืองลูกที่เหลือวะ อะไรวะ โคตรเปลืองลูกที่เหลือเลยครับ เรียบร้อย สำเร็จ อะไรอะไรจะมีต่ออีก จะมีต่ออีกเหรอพอแค่นี้แหละ โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ